ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เรายังเกาะติดนะคะ งูยักษ์นะคะ แท่นหินงูยักษ์นะคะ เป็นซากงูยักษ์นะคะ อันนี้ตามความคิดเห็นของแอดมินนกนะคะ มันเป็นซาก หินงูยักษ์นะคะ งูใหญ่สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะคะ หลายๆท่านที่ติดตามนะคะ ติดตามเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับ โลกของมนุษย์นะคะ ก็จะรู้ว่า มีสมัยดึกดำบรรพ์นะคะ สมัย สัตว์เลื้อยคลานนะคะจะพวกไดโนเสาร์เอ่ย แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งสมัยดึกดำบรรพ์นะคะยังมนุษย์ยังไม่ได้ ยังไม่มีมนุษย์นะมีแต่สัตว์นะคะสัตว์ใหญ่ครองโลกไดโนเสาร์อะไรครองโลกนะแล้วก็งูใหญ่นะครองโลกนะคะ อืม แล้วมันก็เกิดอุกกาบาตเนาะเกิดแผ่นดินไหวเอ่ยเกิด ภูเขาไฟระเบิดเอ่ยมันทำให้สัตว์ใหญ่ๆจำพวกนี้นะสูญพันธุ์นะคะแล้วก็ จะมีการค้นพบซากของไดโนเสาร์นะคะแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่ว่าปัจจุบันนี้ เราก็จะพบซากงูยักษ์นะคะแต่ว่ามันได้กลายเป็นหินไปแล้วนะคะ อันนี้แอดมินนกเชื่อสนิทใจเลยนะคะว่าซากงูยักษ์ที่เป็นประเด็นโด่งดังนะคะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เทือกเขาเพชรบูรณ์ที่ ลำน้ำเก๊กนะคะบ้านเขตน้อย ตำบลเขตน้อยเขาค้อเพชรบูรณ์ซึ่งมีรอยต่อเพชรบูรณ์ติดต่อกับพิษณุโลกนะคะแล้วก็มีลำน้ำเก๊กกั้นกลางนะคะเทือกเขาเพชรบูรณ์ ก็มีน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวม้งนะคะก็ไปถ่ายคลิปแล้วก็เป็นประเด็นร้อนแรง ถ่ายคลิปติดซากงูยักษ์นะคะซึ่งกลายเป็นหินมาณปัจจุบัน ข่าวนี้สร้างความโด่งดังมากๆเลยนะหลายๆท่านที่ติดตามนะแอดมินนกต้องขอขอบคุณนะคะหลาย พลัง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอของแอดมินนกที่ทำคลิปเกี่ยวกับซากงูยักษ์นี่นะคะตอนนี้นะคะเป็นข่าวที่โด่งดังมากๆมีคนไปเยี่ยมชน ไปเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากมายแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าก็นำของไปขายนะคะบางท่านก็ไปขอหวยขอพร เนาะ ขอตัวเลขกันเนาะแล้วก็ ไปกันนะตลอด ฝนตกฟ้าร้องก็ยังไปกันเลยตามที่แอดมินนกได้ติดตามเนาะแล้วก็ กรมอุทยานก็นำป้ายนะคะไปติดประกาศแล้วว่า มีข้ออะไรบ้างห้ามทำอะไรบ้างนะคะห้ามทิ้งขยะนะคะ แล้วก็ มีการบอกให้มีรถสามารถที่จอดได้ใช่ไหมคะบริเวณนั้นจะเป็น เป็น เป็นสะพานพอดีที่แอดมินนกเห็นเนาะ แล้วก็แต่แม่ค้าพ่อค้าไม่สามารถที่จะวางขายของบน บนทางถนนได้มันเป็นทางถนนทางหลวงเนาะเป็นทางที่รถต้อง ใช้การสัญจรไปมาวิ่งด้วยความรวดเร็วนะคะ ก็เลยลงไปขายของด้านล่างกันแล้วก็มีคนไปสักการะบูชานำไอ้ดอกไม้เอ่ยธูปเทียนเอ่ยไปขอหวยกันเนาะเดี๋ยวแอดมินนกจะพาไปดีกว่าเนาะบางท่านนี่ถูกหวยนะคะถูกหวยรางวัลที่สองนะอืมเนาะก็มีคนไปดูแลกันเออไม่ใช่ดูแลนะคะไป ไปขอพรนะคะไปกราบไหว้ขอพรเพราะว่าคนไทยเราก็ชอบสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วแล้วมันเป็นเป็นเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะคะที่ว่าซากงูยักษ์นะคะมันกลายเป็นหินน่ะมันทำให้พวกเรานะได้ได้เห็นนะได้ศึกษานะได้ความรู้ด้วยว่าเออสมัยก่อนหลายหลายร้อยพันปีนะคะ มันสัตว์สมัยก่อนมันจะรูปร่างใหญ่จริงๆนะคะอันนี้แอดมินนกเชื่อสนิทใจว่า เป็นซากงูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์นะคะแล้วก็กลายเป็นหินนะคะแล้วก็มุมตรงนั้นนะมันมีหินหลายก้อนแต่ว่า หินเนี่ยมันจะเป็นลักษณะหินธรรมดาแต่ว่ามันจะมีซากงูยักษ์นะคะเป็นส่วนหัวแล้วก็ส่วนตรงกลางนะคะมันเป็นเกล็ดนะคะเกล็ด เป็นเกล็ดงูเลยแล้วเป็นซากงูหัวนี่ก็เป็น หัวนี่มันก็เป็นงูเลยงูจริงๆเลยอันนี้แอดมินนกเชื่อว่า ต้องเป็นงูสมัยดึกดำบรรพ์ที่กลายเป็นหินอย่างแน่นอนโอเคเดี๋ยวพาไปดูซากหินกันเลยซากงูยักษ์ที่กลายเป็นหินกันดีกว่าค่ะไปกันเดี๋ยวนี้เลย ค่ะ นี่คือแท่นหินนะคะ ซากงูยักษ์นะคะ แอดมินเนื้อแอดมินนกเชื่อสนิทใจเลยค่ะว่าเป็นซาก งูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์นะคะนี่คือส่วนหัวนะคะและนี่ก็คือส่วนลำตัวนะคะทุกท่านทุกท่านสังเกตนะคะว่ามันจะเป็นเกล็ดสีสีดำนะคะออกแวววาวนะคะนี่คือส่วนลำตัวนะคะ แล้วก็นี่คือ ส่วนลำตัวที่ ที่ทอดยาวนะคะตอนนี้น้ำมันน้ำมันเต็มนะคะจะเห็นลำตัวนะคะโผล่ขึ้นมานิดนึงอันนี้คือส่วนที่อยู่ ด้านล่างน้ำนะคะอืม ค่ะให้ชมกันอีกครั้งเนาะ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ เพื่อให้พลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ได้เห็นตัวเลขกันเลย นี่คือส่วนหัวนะคะ แล้วก็ นี่คือส่วนลำตัวนะคะทุกท่านดูกันเลยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ มันจะเป็นเกล็ดทุกท่านสังเกตนะคะ มันไม่ใช่หินธรรมดานะคะ ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ เออ เรื่องนี้คือส่วนหัว ซูมใกล้ๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะได้เอาไปดูใครที่ชอบเล่นหวยนะคะ นี่คือลำตัวนะคะ ที่ทอดยาวลงมาที่ที่ลำน้ำนะคะ ทุกท่าน ค่ะ ให้เห็นกันเลยเนาะ ซากงูยักษ์ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่นะคะ มีผู้คนมากมายนะ ไปกราบไหว้สักการะบูชาไปขอหวย ขอตัวเลข ขอพร ให้ดูกันเลยค่ะ นี่คือส่วนลำตัว เห็นตัวเลขกันไหมเอ่ย เห็นตัวเลขกันไหม ซูมใกล้ๆกันเลยเนาะ ทุกๆท่าน ให้เห็นกันเลยค่ะ หลายๆท่านที่ต้องการที่จะมาดูซากงูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์นะคะ ก็สามารถมาได้นะคะที่อยู่ที่บ้านเขตน้อย ตำบลเขตน้อย อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ รอยต่อระหว่างเพชรบูรณ์กับพิษณุโลกนะคะ ลำน้ำเก หลายๆท่านที่สนใจนะคะ ก็มาตามที่อยู่ที่แอดมินนกได้ย้ำบอกแล้วนะคะ สำหรับหลายๆท่านที่ชอบขอเลขขอหวย ขอโชคขอลาภมาได้เลยนะคะ มาขอกันได้เลย นี่คือซากงูดึกดำบรรพ์นะคะ อายุหลายร้อยพันปีนะคะ ยุคไดโนเสาร์ ก็ขอเชิญชวนพลัง เอฟ ซี นะคะ มาเที่ยวชมกันได้เลยนะคะ มาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เทือกเขาเพชรบูรณ์ที่ลำน้ำเก๊กนะคะ นี่คือลำน้ำเก๊กนะที่ทุกท่านเห็นนะคะ มาขอโชคขอลาภกันเนาะ ซึ่งแอดมินนกเชื่อสนิทใจว่าเป็นซากงูยักษ์นะคะ ซากงูสมัยดึกดำบรรพ์นะคะ อืม มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแอดมินนกไม่รู้นะคะ อายุมันหลายร้อยพันปีนะ มันจะเกิดจาก เกิดจากแผ่นดินไหวเกิดจาก เอ่อภูเขาไฟระเบิดทำให้เกิดลาวา อันนี้เราไม่ไม่รู้นะ อุกกาบาตโอ้มันหลายอย่างเนาะ แอดมินนกเชื่อนะคะว่า เป็นซากงูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์นะคะ ก็ขอให้หลายๆท่านที่ต้องการที่จะไปเยี่ยมชมนะคะ ขอโชคขอลาภก็เชิญไปได้นะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซูมเลยค่ะ เผื่อจะเห็นตัวเลขกัน เอาเลย นี่คือส่วนหัวนะคะ นี่คือส่วนตัว ซูมใกล้ๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ให้เห็นกันแล้วเนาะ คลิป ของงูยักษ์นะคะ แท่น แท่นหินงูยักษ์นะคะ งูยักษ์นะคะซากงูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์อันนี้แอดมินนกเชื่ออย่างนั้นนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้คนไปกราบไหว้ไปกราบไหว้ขอพร ขอ เลขขอหวย แล้วก็มีคนถูกรางวัลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าไปจับจองที่กันขายของกันนะคะ เป็นที่คึกคืนโอ้ยมาตลอดสายขนาดฝนตกนะคะฟ้าร้องฝนตกนี่ก็ ไม่ไม่หวั่นเกรงกันเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่แอดมินนกตามที่ดูเนาะมันเป็นพื้นที่ดินดินดินโคลนนะดินเหนียวเนาะก็ไม่ ไม่หวัดหวั่นกันนะ มีทั้งพระก็ไปนะคะ เด็กเอ่ยผู้ใหญ่เอ่ยไปขอโชคขอลาภกันนะคะ หลายๆท่านนะคะแอดมินนกขอย้ำนะคะ ถ้าจะไปก็ไปที่บ้านเขตน้อยนะคะบ้านเขตน้อยตำบลเขตน้อยอำอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์รอยต่อเพชรบูรณ์กับพิษณุโลกนะคะลำน้ำเก๊กนะคะ เทือกเขาเพชรบูรณ์นะคะ ไปกันได้เลยค่ะ ไปทุกวันเลยนะคะ เมื่อไปแล้วก็อย่าไปทิ้งขยะนะคะ ดูแลความสะอาดกันด้วยนะคะ หิวก็หาซื้อของกินกันได้นะคะ มีของกินนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็ไปวางขายกันนะคะ ใครที่จะไปขอโชคขอลาภก็ไปได้ตามที่อยู่ที่แอดมินนกได้บอกเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินนกจะเขียน จะเขียน ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ว่า ไปที่ไหนหมู่บ้านอะไรอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยว แอดมินนกจะเขียนใต้คลิปนะคะ แจ้งเตือนกันเนาะโอเคสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะขอโทษ สำหรับคลิปคลิปนี้ต้องขอโทษขออภัยต่อพลัง เอฟ ซี นะคะถ้าแอดมินนกใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยนะคะต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ